พิพิธภัณฑ์อักษรจีนที่ตั้งอยู่ที่เมืองอานหยาง มณฑลเหอหนาน ซึ่งเป็นที่พบอักษรกระดองเต่านั้น เป็นพิพิธภัณฑ์ระดับหนึ่งที่มีบทบาทอนุรักษ์โบราณวัตถุ การแสดงและการวิจัยพร้อมกัน ทั้งเป็นศูนย์การเผยแพร่วัฒนธรรมอักษรจีนด้วย ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้จัดเขตสัมผัสที่มีสีสัน โดยมีรูปแบบดิจิทัลมัลติมีเดีย ทายปริศนาชนิดต่างๆ ตัวอักษรจีนดิจิทัล ซึ่งได้เพิ่มการมีส่วนร่วมของผู้เข้าชม พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมการแพทย์และยาแผนโบราณจีนที่ตั้งอยู่ที่อำเภออู่จ้าย มณฑลซานซี ทำให้ประชาชนมีโอกาสสัมผัสวัฒนธรรมทางการแพทย์และยาแผนโบราณของจีน ชมวิวัฒนาการของการแพทย์และยาแผนโบราณจีน ความรู้เกี่ยวกับยาแผนโบราณจีน นิทานของแพทย์แผนโบราณจีนที่มีชื่อเสียง ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก